มันหัวเนี่ย
ฮะ โอ้ยเอาตีนจิก นี่ พูดอ่ะจับทุ่มจับทุ่มเลยจ้าเฮ้ย
กด
ถอย
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะแม่ยายสิมเจ้าคือได้รูปสร้างมาอยู่ข้างหลัง
ใส่
พุ่นแม่ข้างหลังเจ้าพุ่นแม่
โอ้ลูกสร้าง
หูมันบ่เต็มบ่มันได้ซ้ำนั่นบ่
บอมันเขาล่มเลยซ้ำนี่
อ๋อตุ๊กตาล้มลุกนะคะจาก
นี่มันเก่งเลยผม
หูเจ้าของแล้วค่ะจากน้องเจนค่ะ ตัวนี้มันมีดินมาในตูดน้ำหนามันหนักมันตั้งดีเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ ใบข้าวเล่นนะคะตอนนี้นะคะยังไม่นอนนี่นะคะอีกลูกหนึ่งกำลังจะเป่านะคะเป็นลูกบอลนะคะ ของเล่นนะคะ ของน้องใบข้าว รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของส่งของมาให้นะคะ <laughs> ขอบคุณน้องเจนน้องแฟรงค์มากๆเลยนะคะส่งของเล่นมาให้น้อง ใบข้าวนะคะมันเต็มไปถอดออกล่มก็ออกเลยเลยนั่นนั่น อุ้ยมันอ่อนแห้ง
บอตึงซ้ำนี่ละ ตึงแห้งย้ำสั่งตึงกัน เฮ้ยหยดตึง
โอ้เสือกระแดงบอลกระแดงอุ้ยสีถูกใจแม่เลย
เอา
นี่เรามีของนี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะของฝากกันนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นของน้องเจนอีกแหละค่ะเพราะว่าน้องเจนสั่งมา ให้หาหลานพนาวาของคงจะกำลังทยอยมาส่งตอนนี้ก็มาแล้ว
มันจักหลัง
ของเล่นแล้วก็
สองสามสี่ สี่หลัง
สิมาสีหลานจังไดอันนั้นหลานเดียวกันมากองเดียวกันคืออย่างล่ะพ่อใหญ่เสม
เจอกันฝน
หืม
ยังที่หนาเลย
บอกไป มันคืออะไร
เจอกันฝน
บ่แม่นมันหนักเด้
สาดปูนอน
มันหนัก
สาดปูนอน เป็นเสื้อปูนอนไปเสร็จ
ฮะ
นี่ยัง
บ่แม่นของเล่น
นี่จุกผม
บ่แม่นของเล่นใบเข่าอีกติ
จุก
จุกอีหยังอ่ะ
จุก
เปิดตัวนั้นเปิดตัวนั้นโอ้ยอยากเห็นแล้วตื่นเต้น
สาดปูที่นอนไปเสร็จ สูบลมเนี่ย
มันเป็นสูบลมมาเหรอ
ที่นอนหนึ่งหนึ่งเลย ฮะ
ใช่ไหม อ่างหรือเปล่า ที่นอนหรอ
ที่นอน
ที่นอน
ที่นอนตรงนี้สูบลม
ว้าวที่นอนนิ่มๆของใบข้าว
สวยมีจุกตา
อันนี้จากใครเนาะน้องเจนหรือเปล่า แมนบ่เนาะแมนของน้องเจนบ่เนาะ
สูบลมก่อน เราสูบลมก่อน
เอาลองเอา เปิดแล้วก็ลองสูบเบิ่ง มันคืออีหยังวะตื่นเต้นแต่ว่า นี่ฝาปิดอันนั้นมองฟ้าเขาสูบลมแม่นแล้ว อุ้ยลูกสาวได้ของเล่นมาหลายอย่างแต่มันนี้ที่นอนนิ่มๆจ้า โอ้ยพี่น้อง อันนี้มันไม่ใช่ที่นอนนะคะ มันเป็นอ่างน้ำพุนะคะ
เอาน้ำใจไหน
เอาน้ำเปิดน้ำสายยางนะคะ เปิดสายยางใส่นี่ เอาสายยางมาเสียบรูนี้ไว้ตลอดนะคะ น้ำมันก็จะออกมาข้างนอกนี่นะคะ นี่มันจะมีรูหน่อยๆอยู่นี่ น้ำมันก็สิไหลออกมาข้างนอกเป็นน้ำพุให้ใบเขาไปยืนอยู่ในกลางนี่ <laughs> ทำไมมันจะขาดกันน้ำพุสิไหลตี <laughs> มาเดี๋ยวมาเปิดกล่องตัวนี้กันนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องเจน น้องแฟรงค์นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคร
คิดหัวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
บ
เฮงเฮงปังปังค่ะ ปาดดีๆเน่
ทัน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 
คือโอ้
โอ้โหขนมตัวนี้ขนม
ของขวัญปีใหม่บ่นี่ โอ้
ปอเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ โอ
สาม้สีสามสไตล์
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้กินชอบเลย
ทุเรียนก็มี
กินทุเรียน
อันนี้ไข่เต็มใบ
โอ้อันนี้ใส่
อันนี้ปอเปี๊ยะเผือก
ไข่
ฝอยใส่ไข่เค็มเผือก
โอ้อันนี้เผือกกับใส่ฝอย ไส้เผือกฝอยไข่เค็ม อันนั้นคือหยังแกะอ๋อโอ้ขนม
ขนม ขนม
ขนมทองม้วน อันนี้ล่ะ
ขนมคึกกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ โอ้ขอบคุณมากๆเลยจ้า
กะหรี่ปั๊บ
เฮ้ย
แซ่บ
ของกินเดี๋ยวไปเราเอาของเล่นไปให้เด็กน้อย อุ๊ย <laughs> ไปเบิ้งเบิ้งไป เราจะเอาของเล่น
ตอนนั้นก็ยังกะหรี่
ไปให้เด็กน้อย ไปดูซิว่าเด็กน้อยทำอะไร <laughs> ไปดูว่าเด็กน้อยทำอะไร เมื่อกี้แม่ก็เห็นอีหลายางอยู่
ไปยังมา
ฮะ
เอาไปยังตื่น
เมื่อกี้ทำไมเห็นเดินอยู่ โอ้ยนอนหูกลางผู้พับผู้พับอยู่ผุนหูวี่แวดอยู่ อะไรวะ กำลังเป่าโป่งเป่าของเล่นให้ ก็เห็นเดินมาเล่นอยู่หน้าคอกอยู่ หันมาอีกทีหลับแหละ โอ้ย เดี๋ยวรอให้ตื่นนะคะ เดี๋ยวให้เล่นนะคะ เป่าไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งลูกบอลทั้งตุ๊กตาล้มลุกนะคะ ข่อยละงึดเจ้าเด้ย่ำบัดสินอนก็นอนง่ายนอนได้ ถิ่มโตลงข้าวเดียวหันมาละวันหลับจ่อยไอ้ยะ เด็กหน่อยเอ้ยตื่นขึ้นมาคอยเล่นเนาะ ย่ำใดล่ะสิตื่น มาอีกแล้วจ้าของฝากจากน้องเจนนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ น้องเจน ที่รักและเอ็นดูครอบครัวน้องใบข้าวพี่ปีใหม่แม่ต่ายนะคะ นี่คือโอ้ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้วไม่ใช่มะพร้าวอ่อน <laughs> มะพร้าวแก้วว้าว อือหือ อะไรมี สีเนยด้วยเหรออุ้ยน่าอร่อยจังเลย อือหือขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องเจน น้องแฟรงค์นะคะ เฮงๆปังๆจ้า เด็กน้อยยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวค่อยเล่นฟุตบอลกัน ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้วจ้า มาแล้ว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  นี่ มีของเล่นมาให้ หนูจะเลือกอะไร ระหว่างสีแดง กับสีน้ำเงิน เอา จัดการ เอาอันใดคะ โอ้ ขอเลือกช้างก่อนเลยจ้า ตุ๊กตาล้มลุก ตีตีตีเร็ว เออ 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 โอ้ หูจักเล่นอยู่ติ โอ้เขาเล่นแบบนี้ โอ้ ฮะ ขาหลัง ตื่นนะ ตื่นนอนแล้ว เฮ้ย แตกเด้อ แตกเด้อ แตกนี่มันสิดังบ่ โอ้โห รู้สึกว่าจะชอบตัวนั้นนะ อุ้ยอุ้ย อู้หัวตำใหม่เลย เอื้อ เอื้อ มันสู่ขึ้นนะ เอื้อ แตก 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 เฉียว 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 เสียวแตกเด้ เสียวแตกเด้ นอนหมู่ไปเลย แตกซะเนาะ ของเล่นใหม่นะคะ ขอบคุณน้องเจนนะคะ น้องเจน น้องแฟรงค์นะคะ ส่งของเล่นมาให้ เหยียบ ขาเอามือตีทันตัว โต๊ะละไปเอาอันขาจิกเนาะ แม่ละเสียวยันมันแตกนี่ไง เออ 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 จักมือเนาะ กุมมือวะเนาะ เอ้า ฝาจุกลมเปิดออกแล้วนั่น นั่นลมมันก็ออกตัว ฟ้าจุกลมเปิด ลมแวบแล้ว สร้างน้อย สร้างส้นสร้างพี่น้อง นานแวบจ่อยเห็นบ่ คือฉลาดเท่เปิดฟ้าจุกออกได้ อะดะอะดะอะดะขาหลัง อะดะ
อะไรดึงจูก
ดึงจุกออกได้เสยแวบจ่อยเอ้าเล่นบอล อะดะขาหลังขาหลัง ขาหลังมาแล้วไปแล้วแม่ไปแล้วแม่พุ่นลูกบอลไปแล้วพุ่น
ต่างที่ต่าง
เอาไอ้ไอ้ไอ้ สั่งขี้สั่งไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ มันแวบแล้วนั่นเห็นบ่ ผู้ใดเฮ็ดแวบ ลมมันออกแล้วมันบ่ตั้งแล้ว เปิดฟ้าจุกได้เด้ มันบ่ตั้งแล้ว <laughs> ลมมันหมดแล้ว เปิดฟ้าจุกออกได้เนาะ
ต่อมวย
นี่เอามาเอามา เอ้ยเอ้ย นี่แน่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 เอ้ย เอ้ย เตะ <laughs> มันมีง่วงคือกันเลยวะ สนใจแต่ตัวดันเลยว่ามันมีง่วงคือกัน เฮ้ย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  เฮ้ยกันเจียวละเด้อ มันแวบแล้วลูก
โอ้มันหัวตัวนี้
บ่ได้
แวบจะเลย
มัน ฮะ
มันหัวเนี่ย
โอ้ยเอาตีนจิก นี่ เอาเล็บจิกเรียบร้อยสั่งหน่อย
ลมมันติดจุกไว้มันคือลมบอล
ไปแล้วไปแล้ว
ต่างลมหัว
ไปเอาบอลแดงมาพุ่นแม่ใต้สิเลน พุ่นพุ่นบอลมาแล้วบอลมาแล้ว สั่งหัวแล้ว
นั่นครับ
สั่งหัวแล้ว <laughs> นั่นนั่นนั่นแม่ตายสิเล่นบอลละพุ่น
ลมหัวจะต้องหมอง
หัวสองมองเรียบร้อยมือเดียวคิดเลยสั่งหน่อย
เนี่ย
นั่นนั่นนั่น
อย่างน้อยลม
เจอเรียบร้อยไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่ถึง5 นาที คิดแล้วช้าง โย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  ไปเอาบอลแดงไป ไปเอาบอลแดงมาเล่นเด้อปุ่นบอลไหมไปเอามา ใส่ลูกบอลใส่ลูกบอลไปเอาบอล
ไหนหูไหนหู
พุ่น ใส่จับเบิ้งหิวขึ้นเลย บอลมันมีหูอยู่เด้นั่นมันเอิ่นได้ยินอยู่เด้นั่น ลูกบอลมีหูจับอยู่นะมันเรียกได้ยินอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย จักมืออีกเนาะ พอหานาทีอีกบ่ <laughs> พุ่นหนูจะเคลียร์ออกอีก อ่ะจับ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 เบิ้งจับจับมองห่วงอันมองหูแม่จับมองหูแม่ จับเป็นบ่ถือมองหูแม่แล่นเลย เอ้ยนั่นเดียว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 เล็บน้อยจิกจ้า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  นั่นน่ะถือ
เห็นหูแล้ว
นั่นน่ะถือนี่
ถือ
หิวเอาลูกหิวหิวหิวมา
เห็นหูแล้ว
จับหูจับหูถือมา จับไปถือ หิวหูมา ใส่หิวเร็ว อะดะอะดะ หูมองจับเราไว้บัดนี้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดอ่ะจับทุ่มจับทุ่มเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เออหูมองจับเราเว้ยบัดนี้เว้ย เก่ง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 
จับไหมจับไหม
อย่าไปคาบ อย่าไปกัดเขาให้จับ นั่นดูดิแล้ว <laughs> ใส่ปากถือเอา
เอามือ
เออ เฮ้ยหมุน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  หมุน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 เฮ้ย เออ เฮ้ย กันเจียวแห้ง ใส่ล่ะไปใส่ล่ะ ไปแล้ว วิ่งตามแล้ว อย่าเหยียบอย่าเหยียบหิวเอาหูหิวเอาหูนั่น จับหู สั่นตัว จับหูขึ้นมา หิวคือตะกร้าหน่อยนะ เอ้ย พวน คนซื้อมาให้เพิ่นก็สิดีใจเห็นเล่นเลยเฮ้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 ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จับทุ่มเลยไอ้ <laughs> คือสิเครียดให้ผู้ใดมาเนาะนี่เนาะพูดอ่ะ หูวิธีอีกนะหูมองจับเล่นอีกนะบ่ได้บอกเลย หนึ่งสอง เออ หนึ่งสอง เออ ไปแล้วพุ่น ไปเอามา มวนแล้วบัดนี้ สนุกจังเลยเขาหน่อยว่าแต่ว่าช้างน้อย ขิดไปแล้วนะคะช้างน้อยขิดแล้ว รั่วเลยสองปองเลย โอ้เตะไปให้แม่หลินนำไปเลยไปเลยไปเลย ตามลูกบอลไป ตามไป หยิบหูมันสิลูกหยิบหูหยิบหู เตะไปตายบ่ต้องเอาไปให้แม่เล่นน้ำเด้อ เอ๋เหลืออ่างน้ำพุนะคะยังไม่ได้เล่นเดี๋ยว มื้อหน้าเสียวให้เล่นอยู่ค่ะอ่างน้ำพุ ใบเข่าสิหูเล่นบ่น้อรอลุ้นกันนะคะอ่างน้ำพุใบข้าวจะรู้จักเล่นไหมนะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของเล่นนะคะขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะครอบครัวของเรานะคะ ฮักหน่อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆเพิ่นว่าไปแล้ว ปุ่น ถือไปเล่นน้ำเลยไปหาพ่อแล้วอาดลาดสิน ปุ่นถือไปหาพ่อพูดเตะพ่อ <laughs> เนาะ เจอกันไหมค่ะ